นี่เธอกินวิหยุดพักมาสามชั่วโมงแล้วนะ ฉันไม่เห็นกันได้ข้อมูลอะไรเลยอะนอกจากเด็กคนนี้มาจากอนาคตฉันไม่เข้าใจว่าจุดประสงค์ของเด็กคนนี้กุเรื่องป้าๆมาเอาผิดท่านบัญชาทำไมแต่เท่าที่ฉันเห็น <c oughs> เด็กคนนี้ก็แค่เด็กเสียสติคนหนึ่งเท่านั้นเราอย่าเพิ่งด,วด่วนตัดสินใจอะไรเลย เท่าท on anyway. right well, um yeah> si ี่ผมเห็นเด็กคนนี้เนี่ยเธอคงผ่านเรื่องเลวร้ายมาแน่นอนถ้าเรื่องที่เด็กคนนี้พูดมันเป็นความจริงขึ้นมามันก็ยากที่จะอธิบายความจริงความจริงอะไรกันคะโจหลักฐานอะไรก็ไม่มีมีแค่ใบปลิวหาเสียงเก่าๆแล้วด้วยปากคำของเด็กเสียสติคนนี้ เาเล่นตามเกมของเธอมีหวังนักข่าวจวกเราเละแน่เรื่องเนี้คุณจะไม่ยุ่งไปได้นะแต่ผมจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ถ้าเกิดเรื่องที่เด็กคนนี้พูดขึ้นมาเป็นความจริงแล้วก็ผมจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเด็ดขาด ฉันคงไม่ปล่อยคุณทำพลาดคนเดียวหรอกนะและอีกอย่างฉันจะจับพิรุษเด็กคนนี้ให้ถึงที่สุดและถ้าเกิดว่าฉันได้กลิ่นอะไรที่มันไม่ดีฉันจะยุติการสอบสวนทันทีไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามรับปากฉันสิ ดูเธอจะมีความสุขกับการกินนะอาหารอร่อยไหมหนูการที่คุณถามฉันว่าอร่อยไหมน่าหรอเพวกเราไม่รู้จักคำนั้นหรอกในอนาคตเ่ยแมลงสาบตัวหนึง่งแต่งกันกินน้อบข้ัวโพงมีเลย บอกตามตรงนะว่าเรื่องของเธอมันเศร้าและสนุกมากเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเธอในอนาคตและที่สำคัญเธอย้อนเวลามาช่วงเวลานี้ได้ไงฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉันมาที่นี่ได้งไง ฉันรู้เพียงแค่ว่าหลังจากพ่อของฉันตาย <c oughs> ฉันก็เดินออกมาเรื่อยๆอย่างไรจุดหมายอาหารของเราหมดขยะที่หาไว้ก็ไม่มีอีกแล้ว แม้ว่าฉันอยากจะนอนตายข้างพ่อมากขนาดนันแต่ขาของฉันมันก็ยังเดินต่อไปด้วยความหิวจนสุดท้ายขาของฉันก็เดินต่อไปไม่ไหวเพราะมันไม่มีอาหารอยู่แล้ว แต่สมคงศ์หิวตายเต็มไปหมด ที่ฉันเห็นคือหน้าของมันเองมันจะชากันนโยบายเฮีฮ้ยของมันอ่ะสิ่งเดียวที่ฉันตจำได้ออที่ฉันอยากจะทำมากที่สุดก็คือหยุดมัน ขอแค่พ้อยฉันไม่ต้องตายอยู่ข้างถนนองค์กรของพวกคุณมีหน้าที่ปราบคนชัว่วใช่หรอเราช่วยเหลือประชาชนอ่ะหยุดมันได้ไหม หยุดมันได้ไหมอย่าร้องไห้นะพี่ฟังเรื่องของเธอพี่ก็อยากจะช่วยเธอนะแต่เรามีหลักฐานไม่พอที่จะเอาผิดหรือเปิดโปงคนคนนั้นเพราะว่าคนระดับนั้นเขาคงไม่ปล่อยหลักฐานเพียงเท่านี้มาทำร้ายตัวเขาเองหรอก หนูจะบอกสิ่งที่หนูรู้เกี่ยวกับอนาคตให้พวกคนาสองคนได้ฟังต้องขอโทษจริงครับคุณโจรครับขออนุญาตขัดจังหวะการเล่าของโจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะเข้าใจในสิ่งที่คุณโจต้องการจะสื่อสารและมาออกรายการของเราในวันนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้น้องเขาเล่าเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในอนาคต ด้วยตัวของน้องเองได้ไหมครับเสรพร้อมไหมที่จะเล่าให้ทุกคนฟังไอ้น้อยอิงดูดิวะ แม่กลาลังจะเอสเมเไปถามหวยอีแม,ม่นหนูนี่อยู่เลยเห็นว่ามาจากอนาคตม่นดึงกูมาเศร้าเฉยเลยนี่ถ้าพ่อหนูคนนี้เขาพูดจริงนะเด็กคนนี้ม่งโคตรน่าสงสารเลยพ่อก็ต้องมาตายตัวมันก็มาเป็นบ้าแมสงสารจากปวดใจยไหวหน้อยเอ้ยโอยแม่พี่เขาไม่ได้เป็นบ้านะ แม่ลองฟังสิ่งที่พี่เขาเล่ามาก่อนว่าอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรายังตัดสินอะไรไม่ได้ตอนนี้นะไม่รู้ล่ะข้าเชื่อแล้วว่ามันเป็นบ้าไม่งั้นมันไม่น่าสงสัยอย่างนี้หรอกคนอะไรวะอาภัพจริงผมมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนนะครับในฐานะที่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติงานครั้งนี้เนี่ยถือว่าขับข้องใจและอึดอัดมากสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ในเชิงประจักษ ออกสู่สายตาสาธารณชนเนี่ยถือว่าผิดต่อหลักธรรมภิบาลซึ่งผมยึดถือมาโดยตลอดกับทีมงานแต่ครั้งนี้ผมขอใช้ความรู้สึกในฐานะของความเป็นมนุษย์ที่มีความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนร่วมมนุษย์ด้วยกันผมไม่สามารถที่จะพิสูจน์คำพูดของเด็กผู้หญิงคนนี้ทั้งหมดว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมได้ยินและได้ฟังมาจากเธอมันเกิดคำถามขึ้นในใจของผมมากมายทั้งความเศร้าและความผดหูว่าประเทศชาติของเราจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอและผมไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ไม่ใช่ว่าผมกับทีมงานจะเป็นผู้ตัดสินความเป็นไปของในนอนาคตผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ฟังและตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะอนาคตของประเทศของเราขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนี่แหละครับผมถึงได้มาออกรายการในวันนี้เคลียชัดจัดเต็มกันไปแล้วกับคําพูดของคุณโจนะครับคุณผู้ชมก็ตัดสินกันเอาเองนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็คงต้องรอฟังจากปากของน้องสาวจากอนาคตของเราแต่ความบันเทิงในรายการยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้วันนี้รายการของเราเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่มาด้วยครับพร้อมแล้วครับท่าน แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากพนท่ธนอดีตนายกรัฐมนตรีบัญชาอยู่นานมารูปและฟังปัญหาเคลียร์ชัดจัดเต็มในทุกเรื่องในรายการของเราด้วยสวัสดีครับชวนครับอยากได้จัดให้ครับ